สวัสดีครับผม สวัสดี FC บ่าวเดียร์นะครับ พ้อกับบ่าวเดียร์ช่างท่อง ทั้งทุย <laughs> สวัสดีครับผม สวัสดี FC บ่าวเดียร์นะครับ พ้อกับบ่าวเดียร์ทางช่องฮักนะสวีเดนอีกแล้วนะครับผม มื้อนี้บรรยากาศหนาวๆครับ หนาวแฮงครับ 17 องศานะครับผม ที่จังหวัดสมุทรปราการบางพลีนะครับ หาครับ บ่าวเดียร์เพิ่งเลิกงานมาครับ ว่าสิตำบักหุ่งกินแลงนะครับ ได้บักหุ่งน้อยมาหน่วยหนึ่ง <laughs> บ่แม่นบักหุ่งน้อยดอก ที่แรกก็ยาวอยู่ ตำไปแล้วนะครับ เหลืออยู่ส่ำนี้นะฮะ แล้วก็มีบักเขือครับผม แล้วก็บักนาว เลมอน เลมอนนะครับ เอามาแต่บ้านนะครับผม มื้อนี้บ่าวเดียร์หาพริกสดบ่มี ได้พริกแห้ง โอเคครับ เดี๋ยวบ่าวเดียร์สิพาตำกินครับ กินพอเอาเจาะนี่แหละครับ หิวข้าวแฮง โควิดมาครับ ไปไสบ่ได้ ไปไสก็ยากลำบากครับผม โอเค หากินตามภาษานี่แหละ ค้นเบิ่งในตู้เย็นมีหยังก็เฮ็ดกินเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยครับ โอเคครับพี่น้อง เริ่มแรกก็เอามาขูดบักหุ่งก่อนครับผม มื้อนี้เพื่อความรวดเร็วครับ มันเดิกละ ขูดเอาครับ แต่ว่าขูดมันบ่แซ่บส่ำสับดอกพี่น้อง เอาเลยครับพี่น้อง มันสิเสียงดังบ่น้อ เดิกแล้วเด้นี่ บ่าวเดียร์หิวข้าวก็หิวได้บัดนี้ ใส่กระเทียมก่อนพี่น้อง พริกลงไปครับ บ่าวเดียร์ใส่น้ำปลาแดกไปเลยครับพี่น้อง หนึ่งทัพพี นำไปก่อน ต่อไปก็เป็นน้ำมะขามนะครับ อันนี้คือน้ำมะขามเปียกนะครับ เป็นสำเร็จรูปนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ผงชูรสครับพี่น้อง ผงชูรส ผงชูรสนะครับ ลงไป น้ำปลาครับ น้ำปลาจักหน่อย น้ำตาลปี๊บครับพี่น้อง บางคนก็ใส่น้ำตาลทรายเด้ แต่บ่าวเดียร์มักน้ำตาลปี๊บนะครับ ใส่มา บักนาวครับ บักนาว บักนาว ขาดบ่ได้ โอ้ บักนาวบ่าวเดียร์เป็นบักนาวแป้นเด้อพี่น้อง หน่วยใหญ่ๆ นะครับ เปลือกหนาๆ ครับ นี่บักนาวแป้นนะครับ เปลือกมันหนาๆ พี่น้อง เห็นบ่ บ่มีหยัง เฮาเอาแต่น้ำมันดอก โอ้ หนาแฮง โอเคครับ บักเขือเทศครับพี่น้อง บักเขือเทศ หั่นลงไป บ่าวเดียร์คือเว้าจั่งซี้ บ่แม่นหยังเด้ครับ ย้านเขาเจ้าตื่นครับพี่น้อง มันเดิกแล้ว <laughs> สิ 4 ทุ่มแล้วครับ บ่าวเดียร์ยังเฮ็ดแนวกินอยู่ โอเคครับ มะเขือ ใส่ลงไป มะเขือเคี่ย อ่ะ คนก่อนพี่น้องบัดนี้ โอเคครับพี่น้อง ส้มแล้ว ส้มแล้ว ใส่เส้นลงเลยครับ เรียบร้อยครับ ง่ายๆ โอเค ไปพี่น้อง ไปกินข้าวนำบ่าวเดียร์ ตำบักหุ่งครับผม มา อย่าปาก อย่าปาก เดิกแล้ว <laughs> นะครับ มา ใส่กับข้าวสวยครับพี่น้อง ฮ้อนๆ นะครับ หาข้าวเหนียวบ่ทันแล้วตอนนี้ 4 ทุ่มแล้วนะครับ โอ้ บ่ไหวแล้วเด้อ บ่าวเดียร์ขอกินก่อนเด้อพี่น้อง น้ำลายแตก หิวแฮงครับ บรรยากาศหนาวๆ พี่น้องเอ้ย นะครับ โอ้ บ่าวเดียร์กินผู้เดียว เฮ็ดกินหยังก็ง่ายๆ ครับ ไคแหน่ ยังมีบักหุ่งเหลืออยู่พี่น้อง เปิดเบิ่งหั้นเห็นไข่อยู่สองหน่วย ว่าสิทอดไข่แล้ว เป็นตาซังอีหลีโควิดนี่ ไปยากมายาก หากินก็ยาก อยากซื้อข้าวปุ้นมาใส่เนาะ บ่มีพี่น้อง บ่แม่นบ่มีดอก เขาปิดหนีล่ะ มันมีหม่องใดขายบ่นี่ ข้าวปุ้นแหมพี่น้อง อยากได้มาตำใส่เด้เนาะ เซเว่นมีขายบ่พี่น้อง ข้าวปุ้นแหม น่าจะมีเนาะ คันเซเว่นมีข้าวปุ้นนี่ก็คือสิแบบ สักพักหนึ่งก็สิมีแบบยี่ห้อเซเว่นจั่งซี้เนาะ บีบที่หลังร้านจั่งซี้เนาะ <coughs> บีบสดๆ ที่หลังร้านนั่นนะ บ่อยากรับเจ้าอื่นมาขายเด้ อยากเฮ็ดเป็นแบรนด์ของเจ้าของเด้ จ้างพนักงานอีกบัดนี้ บีบอยู่หลังร้านเลย หิวข้าวก็หิวครับพี่น้องเอ้ย เลิกงานมาเมื่อยๆ หิวนอนก็หิวบัดนี้ โอ้ เผ็ดอยู่เด้พี่น้อง ว่าสิผัดคะน้า มันเดิกแล้วพี่น้องเอ้ย คร้านหั่นหมูหั่นนั่นหั่นนี่ ผมเลยเอานี่ละ เอาง่ายๆ นี่ละ บักหุ่งน้อยนี่ละ มันเดิกแล้วว่าบ่กินก็บ่ได้พี่น้อง บ่กินก็นอนบ่หลับ มาเด้อครับ กินนำบ่าวเดียร์ พี่น้องอยากเห็นบ่าวเดียร์เฮ็ดหยังครับ เมนูต่อไปเดี๋ยวสิเฮ็ด คิดเบิ่งก่อนเด้อ มันเลิกงานเดิกนำเนี่ยพี่น้อง มันเลยเฮ็ดหยังได้บ่หลาย บ่าวเดียร์สิได้เฮ็ดเต็มที่ก็เย็นวันเสาร์กับวันอาทิตย์ครับ คิดก่อนว่าสิเฮ็ดหยังพี่น้องนะ ติดตามบ่าวเดียร์นะครับ ช่องฮักนะสวีเดนนี่แหละครับ เฮ็ดคู่กันนำมาดามหน่อยนะครับ ก็ผมก็ได้ FC มาจากแม่นี่แหละครับ จากพี่น้องนี่แหละครับ ที่มาเบิ่งผม เอ็นดูผมนะครับ ก็เบิ่งผมนะครับ ตัดคลิปก็บ่ค่อยเป็นปานใดดอกพี่น้อง พอเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับ โอ้ แซ่บ เผ็ดก็เผ็ด รอดตายแล้วพี่น้อง โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับ สำหรับการติดตามนะครับ การรับชมรับฟังนะครับ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้บ่าวเดียร์นะครับ ช่องฮักนะสวีเดนนะครับผม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้แหน่ด้วยครับ ผู้ใดสิติคอมเมนต์อิหยังก็แนะนำบ่าวเดียร์ได้นะครับ คอมเมนต์ได้เลยนะครับผม หรือว่าอยากเห็นบ่าวเดียร์เฮ็ดอิหยังก็ในคลิปหน้าก็คอมเมนต์บอกบ่าวเดียร์ได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ครับ